สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับ ว่าวันนี้ผมและน้องน้ำนะครับ ที่โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร จับข้อดังแล้วก็มีการเรียกรับเงินกันนะ ข้างทาง จากที่ ไม่มีใบเสร็จ ใบเสร็จมันโผล่มาได้ยังไง แล้วลายเซ็นนะลายเซ็นนั้นเป็นลายเซ็นของใคร ใครเป็นคนปลอมลายเซ็นของน้องเขานะครับ แล้วเอกสาร ต่างๆนะ ถ้าเจ้าหน้าที่ไปปลอมแปลงเสียเองนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับท่านก็ต้องรับผลของมันนะเพราะว่าน้องน้ำยืนยันกับพวกเราอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้เซ็น ใบเสร็จท้ายใบเสร็จนะครับ การปรับอย่างนั้นมันถูกต้องหรือไม่เดี๋ยวก็ว่ากัน พวกผมเองในเพจนักรบด่านเถื่อนผมบอกแล้วว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ถ้าปฏิบัติที่ไม่ชอบท่านก็ต้องรับผลของมันเอานะครับ <coughs> สวัสดีครับกิตินะกิติสิงคู่ ก็คอยดูด้วยแล้วกันว่าใครที่เข้ามาแบบไม่เป็นมิตร ก็เชิญเขาออกไป นะเดี๋ยวจะสอบถามน้องน้ำวันนี้ ว่า และอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรณีที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ยศร้อยตำรวจเอก ที่แจ้งความดำเนินคดีน้องน้ำเขา นะครับถ้ามันเป็นการที่เอาว่าการแกล้งให้บุคคลต้องได้รับโทษในคดีอาญา ที่มันไม่สมควรโดนนะครับ ก็ว่ากันไปต่างคนต่างแจ้ง น้องน้ำบอกคนละหมัดใช่ไหม
คนละหมัดค่ะ
เพราะฉะนั้น อย่าลืมนะว่าน้องน้ำเนี่ย เป็นลูกสะใภ้ตำรวจ เป็นตำรวจที่เกษียณแล้วแล้วท่านเองเคยอยู่โรงพักนี้มาก่อนนะครับคือโรงพัก บ้านฉางนะท่านเคยดำรงตำแหน่งอยู่ที่นี่มาก่อน แต่ก็มีการพูดคุยกันคือเอาในสถานะตำรวจกับตำรวจคุยกัน แต่น้องน้ำเองก็ยังโดนแจ้งความนะ เพราะฉะนั้นสู้นะน้องนะ เพราะฉะนั้นมีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีทีมทนาย คอยดูแลเรื่องข้อกฎหมายให้อยู่นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็มีอาจารย์นะครับที่ ดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับคดีของน้องน้ำเนี่ย ได้ประสานงานมาก็ได้พูดคุยกับท่านเป็นที่เรียบร้อย ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหรือเป็นพนักงานสอบสวนซึ่งวันนี้เองก็ถามว่าพนักงานสอบสวนตัวจริงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับท่านก็ตั้งใจทำหน้าที่อยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันติดอยู่นิดเดียวตรงที่ว่า พนักงานสอบสวนคนที่ทำหน้าที่วันนี้ด้านพา มีตาปั๊มที่มีลายเซ็นของพนักงานสอบสวน อยู่ใน
ใบเสร็จ
ใบเสร็จรับเงินด้วย แต่ผมเองได้สอบถามไปยังพนักงานสอบสวนยศร้อยตำรวจเอกคนนั้นแล้วท่านบอกว่าท่านไม่ทราบเรื่องเลย ตาปั๊มที่มีลายเซ็น ที่แกะลายเซ็นเอาไว้น่ะ แล้วเอาของท่านไปปั๊มได้ยังไงผมก็ได้เลยกับน้องน้ำก็เลยสอบถามว่า ถ้าท่านไม่รู้เรื่องท่านจะดำเนินคดีกับตำรวจชุด ที่ไปดำเนินการตรงนั้นไหม นะครับท่านก็แบบ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบนะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับว่า ถ้าท่านไม่รู้เรื่อง แล้วตำรวจชุดที่ดำเนินการกับน้องน้ำเนี่ย เอาตาปั๊มที่แกะเป็นลายเซ็นท่านไปปั๊ม มันก็หลีกหนีไม่พ้นที่เป็นกระบวนการที่ร่วมกันกระทำความผิด นะครับน้องน้ำก็แจ้งความดำเนินคดีทั้งหมด
ค่ะค่ะ
นะ ส่วนที่ ตำรวจที่แจ้งความ ดำเนินคดีกับน้องน้ำนะครับก็วันนี้ ผมได้ให้น้องน้ำ เราทนอยู่ตั้งแต่เที่ยงวันตั้งแต่ 11 โมง
11 โมง
นะครับ ผมวันนี้ต้องการให้น้องน้ำทำทุกอย่างให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลย พิมพ์ลายนิ้วมือใช่ไหมจะตรวจสอบประวัติน้องเขา ส่งลายนิ้วมือไปตรวจสอบ นะก็พิมพ์ซะวันนี้เลย สอบปากคำน้องน้ำให้เสร็จซะวันนี้เลยนะครับแล้วน้องน้ำเองก็ ปฏิเสธไป
ค่ะปฏิเสธค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้หมิ่นประมาท
ใช่ค่ะหนูไม่ได้กล่าวถึงเขา
เราไม่ได้เอ่ยชื่อด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะนั้น ตำรวจคนนี้รู้ได้ยังไงว่าน้องน้ำพูดถึงตัวเขานะครับ การกระทำตรงนั้นที่น้องน้ำเขาประสบด้วยตัวเองนั้นน่ะ เป็นการเรียกรับเงินข้างทางแล้วเอาสมุดเล่มเหลืองไปด้วยได้ยังไง แล้วก็ คนที่เอาเอกสารสมุดเล่มเหลืองไปเซ็นข้างทางนั้นน่ะ ท่านมีหน้าที่หรือเป็นพนักงานสอบสวนหรือไม่ ทำไมไม่มาที่โรงพักนะครับทำไมไม่ออกใบสั่งให้ประชาชนเขามาเสียค่าปรับที่โรงพัก ถ้ากล่าวหา ว่าท่อดังท่านก็ต้องดำเนินการให้มันเป็นไปตามระเบียบที่เขาวางเอาไว้ แล้วการกล่าวหาไม่ใช่ท่านใช้หูทิพย์ ท่านต้องมีเครื่องวัดแต่วันนั้นมีวัดไหม
ไม่ค่ะไม่มีวัดค่ะ
ไม่มีวัด
ไม่มีไม่มี
ระดับเสียงเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือกล่าวหากันแบบดิบๆข้างทาง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสียค่าปรับไป
ใช่ค่ะ เสียค่าปรับแบบไม่มีใบสั่งไม่มีใบเสร็จค่ะ
ใบสั่งก็ไม่มี
ใบเสร็จก็ไม่มีค่ะ
แล้วทีนี้วันนี้ที่สอบปากคำน้องน้ำเขานะครับก็ผมได้ดำเนินการถามพนักงานสอบสวนเหมือนกันว่าคนที่แจ้งนะครับร้อยตำรวจเอกที่ดำเนินการรับเงินจากมือน้องน้ำไปนะครับว่า ท่านแจ้งวันนี้แปลกนะครับ ท่านส่งแต่เลขเปรียบเทียบปรับมาแล้วก็
พี่ส่องแฟลชให้หน่อยดิ
เลขใบสั่งไม่มี
ไม่ต้องใกล้
เลขใบสั่งไม่มีแต่มีเลขเปรียบเทียบปรับ แล้วก็มีเลขอะไรมั่ง
มีใบยึดรถ
ใบยึด
ทางสภ.เขาทำเองนะคะ
คือใบยึดรถเนี่ยจริงๆมันต้องกระดาษ A4 เต็มหน้าแล้วก็มีข้อความว่ายึดด้วยประเด็นไหนยึดด้วยข้อหาอะไรนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้ายึดด้วยท่อเสียงดังนะครับมันก็ต้องมี คือลงในรายละเอียดนะครับว่า ดังกี่เดซิเบลเกินที่กฎหมายกำหนดเท่าไหร่มันต้องมีกรอกลงไปตรงนั้นแต่ปรากฏว่ามันไม่มีไง แล้วมันเป็นเอกสารที่กระดาษ A4 เหมือนกับปริ้นมา พอปริ้นมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาว่า
ตัด ตัด
ให้เป็นตัวอย่างก็คือเหมือนพับครึ่ง
ฉีก
แล้วก็ฉีกให้เป็นสองท่อนแล้วก็มีข้อความที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาว่าท่านยึดรถเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างยึดด้วยประเด็นไหนบ้าง อันนี้คือที่เราแปลกใจมากเราถามหาเลขใบสั่ง เลขใบสั่งเล่มที่เท่าไหร่นะครับ ใบสั่งอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับเพราะใบสั่งนี้มันจะไล่ตัวเลข number นะครับว่าใบสั่งเล่มที่ เอาว่ามันจะพิมพ์ครั้งละประมาณ200,000นะครับ200,000 กว่าล็อตละ200,000 กว่าเล่ม นะครับเพราะฉะนั้นเลขมันจะมีกำกับ นะ ที่ท้ายใบสั่งนี้มันจะมีเลขกำกับแล้วก็หัวใบสั่งมันจะมีว่า ใบสั่งใบเนี้ย ลำดับที่เท่าไหร่ อันนั้น คนที่แจ้งความดำเนินคดีน้องน้ำเนี่ยไม่มีมาอ้างอิง ผมก็สันนิษฐานได้ว่าไอ้การที่ท่านไม่อ้างอิงใบสั่งเพราะมันไม่ได้เขียนใบสั่ง ส่วนมันจะโผล่มาที่หลังหรือไม่อันนั้นก็ <laughs> ขนาดใบเสร็จไม่ได้เขียนไม่ได้เซ็นมันยังโผล่มาได้นะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นความไว้วางใจระหว่างประชาชนกับตำรวจนะครับ มันขาดหายไป นะครับแล้วระเบียบของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็วางเอาไว้ว่า ถ้าสมมุติว่า ประชาชนแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตั้งคณะกรรมการสอบถามว่าคณะกรรมการที่ตั้งมาเป็นใครบ้างก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นเองท่านมีอำนาจยุติเรื่องก็ได้ เช่นว่าเราจะเห็นมาโดยตลอดว่า สอบไปสอบมาตั้งคณะสอบกรรมการสอบกันท้ายที่สุดท่านใช้อำนาจตามกฎหมาย ยุติเรื่องคือสอบแล้วไม่มีมูล คือสอบแล้วเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าท่านไม่เห็นมูลหรือแกล้งไม่เห็นนะครับหลายๆเรื่องที่พวกเราในเพจนักรบด่านเถื่อนแล้วร้องไปปรากฏว่ายุติเรื่องตามอำนาจของคณะกรรมการเนาะ อันนั้นก็เดี๋ยวเราจะรอดูว่าเคสของน้องน้ำนะครับเมื่อ มีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ทีมทนายเองก็ ให้ความสนใจแล้ว ให้คือเหมือนกับทั้งทำเอกสารให้ด้วยทั้งให้การแนะนำด้วยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับ โทรประสานงานมาที่น้องน้ำโดยตลอดก็คือเป็นห่วงน้องเขา ความเป็นธรรมถ้ามันเริ่มต้นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้ามันไม่มีเอาเสียเลย นะ แล้วก็มีการคือเหมือนกับว่าที่ผมพูดมาตลอดไงว่า จริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าทำตรงไปตรงมา เนี่ยรถที่ถูกยึดมาเนี่ยที่อยู่หน้าห้องจราจรนี่นะครับ ถ้ามันเสียค่าปรับ เกินกว่า 3,000 เขาไม่เอารถคืน เพราะนั้นคนไทยนี้จะอยู่ตามสภาพที่คือมีเงินน้อยแล้วไปซื้อรถเก่ามาขี่ ถ้าขี่แล้วไอ้นู่นก็ขาดไอ้นี่ก็ขาดนะครับไฟก็ไม่ติดนู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าพอตำรวจไปเจอตำรวจยึดมา เหมือนกับท่านไปยึดทรัพย์สินเข้ามาแล้วโอเคละถ้าจ่ายเกิน 3,000 แล้วเขาไม่เอา เขาไม่มาเอารถคืน ก็ต้องรอให้ถึงกำหนดพอถึงกำหนดปุ๊บท่านไปขออำนาจศาลขายทอดตลาด อันนี้มันก็เหมือนกับ ทำร้ายประชาชนไปในคือเหมือนกับว่าคนเรานะครับ มันไม่มีใครทำถูกทั้งหมดหรอก ด้วยความที่มันก็ยากจนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอาเคสของน้องน้ำเป็นตัวอย่างว่า
ไม่เห็น
สุดท้ายปลายทางนะครับสุดท้ายปลายทางแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้ จะถูกดำเนินคดีไปถึงไหน น้องน้ำยืนยันว่าสู้ให้ถึงที่สุด
สู้ค่ะ ถึงที่สุด
แน่ใจ
สุดเกียร์สุดเกียร์
สุดเกียร์ <laughs> นี่ผู้หญิงไทยคนแรกนะครับที่ใจถึงแล้วก็มีสามีมาเป็นเพื่อนทั้งวันวันนี้ก็เสียเวลาพอสมควรนะครับก็ต้องยอมนะ เดี๋ยวพอพรุ่งนี้อาจจะมีงานหรือมีกิจกรรมให้ทำต่อ <laughs> น้องน้ำบอกสู้เต็มที่ครับ งั้นก็สำหรับวันนี้เราก็มีความคืบหน้าแจ้งให้พี่น้องทราบวันนี้เราได้ตัดเลขคดีมาเรียบร้อย
ค่ะ
นะส่วนของเขาเขาก็ดำเนินการของเขาไปเขาแจ้งความเราเราก็ คือเหมือนกับประจำวันตรงนั้นเราถ่ายไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
นะก็เข้าใจเนาะ ส่วนประจำวันของเรา คดีเลขคดีเราที่เท่าไหร่ จำได้ไหม คดีอาญาที่เท่าไหร่หรอ
ตรงไหนอะ
ว่าไม่เป็นไร
อะไรนะ38อะไรนะจำไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เลขคดีอาญาที่
308
308
308/2546 นะครับเอ้ย2564จะย้อนลงไป46อยู่เรื่อย วันนี้น้องน้ำอยากจะขอบคุณอะไร เพจนักรบด่านเถื่อนบ้างที่เอาพูดถึงป๋าเกรียงไกร สักนิดไหมที่ท่านให้ความอนุเคราะห์ว่าตั้งแต่เริ่มแรกนะท่านมีการสั่งการให้น้องแจ็คไส้ล้อนะครับมาดำเนินการตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้น เพจนักรบด่านเถื่อนนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่ถูกรังแกอยู่ล่ำไป เอาน้องน้ำมีอะไรอยากจะพูดให้ป๋าเกียงฟังบ้างเพราะว่าป๋ารออยู่
สวัสดีค่ะป๋าเกียงหนูขอขอบคุณป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนนะคะที่ประสานงานทุกเรื่องคอยติดตาม คอยโทรถามว่าเรื่องไปถึงไหนอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เราจะไม่มีวันทิ้ง
หนูจะสู้ถึงที่สุดค่ะ
จะไม่มีวันทิ้งนักรบ
หนูจะไม่ทิ้งพวกทีมงานนักรบด่านเถื่อนแน่นอนค่ะหนูจะสู้ถึงที่สุดค่ะ
โอเค
ขอให้ป๋าเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
<laughs> งั้นก็ถือโอกาสลาพี่น้องเท่านี้แล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามันมืด นะ ผมเองก็ต้อง วันนี้อาจจะไปนอนที่ไหนไปนอนค้างไม่ได้
<laughs> ไม่รู้
<laughs> ต้องกลับกรุงเทพอย่างเดียว
งานเข้า
งานเข้าอีกเดี๋ยว ไปนอนค้างจังหวัดไหนเดี๋ยวถูกกักตัวอีกใช่ไหม โอเครักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ